ได้ก็หน่อยมาไว้ในทาง
อืมมันก็บ่โยนเข้าเลยค่ะในรถนี่ นี่น่ะเรื่องเอาทรายน่ะไปเท
เจ้าเฮ็ดหยังไม่ไง
ขุดดินออกจ้าปรับพื้นสิเทเดี๋ยวพื้น เทพื้นแล้วนะจ้าวันนี้สิเอากระถางดอกไม้เด้อมาว่างแถวนี่ล่ะ พอดีอยากได้บรรยากาศงามๆธรรมชาติบ้านนาจ้า
โอ้ยายคือเทหนาแท้ตั้งยี่สิบเซนสิเอาสิบล้อเข้าหุ่นวะนี่
โอ้ยก็เอารถสิบล้อคนละค่ะรถเก๋งรถเก๋งน้ำมันหันละ
สร้างก็คือบ่ไปจ้างไทยอื่นแหน่เห็นยามใดคือมีแต่อัน
โอ้ยจ้างให้อื่นก็บ่ถึกใจ
มันบ่ได้ใส่
มันบ่ได้ใช้อันนี้จ้างน้ำใช้พร้อม
มันบ่ได้ใส่
จ้างผู้อื่นมันบ่ได้ใช้เขาเด้อเว้าเขาก็หนีป๋า จ้างสร้างอันนี้ไข่แน่ มื้อนี้นะแม่พรเทพื้นแล้วแล้วจ้าอยู่หน้าบ้านแม่พรเลยสิจัดสวนดอกไม้ก่อนเด้อจ้า จัดกระถางต้นไม้เอามาอยู่นี่ จัดกระถางต้นไม้ก่อนจ้า งามบ่จ้า มาชมแม่พรเด้อค่ะ จัดสวนอยู่หน้าบ้าน กันคนยางลวงจ้ะ ตัวนี้มันกวนอิ่มเพิ่นตายเพิ่นเฒ่า โอ้ยคือขี้ลายแถกำลังขึ้นใหม่จ้า ตัวนี้นะเพิ่นเฒ่าเพิ่นเลย ใบเพิ่นเลยร่วงเพิ่นก็ขึ้นใหม่จ้า นี่เพิ่นก็ออกดอกแล้วจ้ะ อันนี้ต้นแสงเงินแสงทองจ้ะ งามบ่จ้ะ จ้า จัดสวนหย่อมของแม่พรกันเด้อค่ะ ชวนชม อยู่หน้าบ้านจ้ะ
โอ้
ดอกงามมาจ้ะ
ต้นนี้คืองามแท้
ดอกมันงามจ้ากำลังบาน น่ะต้นนี้ก็งามจ้าเบิ่งแน่ดอกบางใหญ่บางใหญ่ งามแท้ๆจ้า
มันบ่ได้พอสิบนาที
มาจ้าอันนี้โป้ยเชียนแม่พรเอาไว้หน้าบ่้าน
มันปิดแล้วบ
งามบ่จ้ามาส้มน้ำกันเด้อค่ะ ต้นโป้ยเชียน นี่แหละผู้เฒ่าอยู่บ้าน บ่ได้เฮ็ดหยังแหละ ตั้งโต๊ะเล่นกับสวนดอกไม้นี่แหละจ้า อันนี้สวนชมของแม่พรกับดอกสีแดง สีขาวปนแดงจ้ะ อันนี้มันสิเป็นสีเหลืองอ่อนบ่เป็นสีชมพู งามจ้ะงาม บ่งามแม่พรก็ว่างามเองเด้อจ้า งามสวยๆเลยค่ะ จัดสวนใหม่ค่ะ อันนี้ก็คือเทพื้นเรียบร้อย แล้วแม่พรก็จัดแถวดอกไม้ค่ะ เด้อจ้ะ
เอาว่าโลดพ่อเวียงพูด
เบิ่งผลเพิ่นบ่คักใจผลพ่อใหญ่แล้วก็จัดเขาอีก โอน เราก็รักสวยรักงามคือกัน เราหักเฒ่าแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดเล่นไปคือกันนี่ล่ะ บรรยากาศทงไร่ทงนาเด้อจ้า อย่าลืมติดตามชมแม่พรเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรเด้อส้มน้ำกันและกระเดจ้า ขอบคุณค่ะ